สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสองพี่น้องค่ะ สองพี่น้องทำอะไรกันคะ เออพี่ชายนอนเฝ้าเหรอ ฮะ หลับปุ๋ยใช่นะ เอ๊ให้มาเฝ้าน้องให้ไปนอนยังไงเนี่ย
อืม
ฮะ ให้หลอกเหรอ เอ๊
อืม
ยังไงวะ
อืมหนอ
ภารกิจเลี้ยงน้องวันนี้เหมือนว่า คนเฝ้าจะหลับก่อนนะคะ
โอ้
เออคนเฝ้าจะหลับก่อนนะคะ โอ้โหคนเฝ้าอะไรเนี่ย โอ้คุณมาทำภารกิจ ให้เลี้ยงน้องอะเนี่ย ดูน้องเนี่ยตาแป้วเชีย น้องตาแป้วเชีย พี่ชายอ้าวละภารกิจเลี้ยงน้อง เสียงเสียงเสียงอะไรเสียงอะไร อืมระวังระวังระวัง หืม พี่ แม่ส่งมาทำภารกิจนะวันนี้ ภารกิจอะไรคะ ภารกิจเลี้ยงน้องค่ะ
ไม่ได้กินเหรอ
โอ้โหหลับเด้อพี่ชาย นาเดียเรียกสิ พี่ชายพี่นาวา ไหนดิ อ้าวตื่นแล้วตื่นแล้วพี่ชายตื่น
จมูกแดงอ่ะ
อืมไม่เป็นไร พี่
จมูกจมูกจะมีดั้งเหมือนแม่ไหมเนี่ย
ชา ย ให้มีร่างเหมือนแม่เลย
แม่ผมดังปัก
อืม พี่ชายภารกิจอะไรคะลูก
เฝ้าน้อง
เฝ้าน้อง แต่ว่า ดูท่าทางแล้วภารกิจจะไม่สำเร็จนะ เพราะว่าหลับจ้า
อืม
นาเดียเป็นไงพี่ชายเฝ้า พี่ชายเฝ้าอะไรคะ ไม่ได้เฝ้าอะไรเลยค่ะหลับปุ๋ยเลยค่ะ ภารกิจนี้คงไม่สำเร็จแล้วมั้งคะ
อื
ฮะ
ม บอก
พี่ชาย
ป้อง ปกป้องอยู่
ปกป้องอยู่ปก
ยุงมายุงมาเสียงยุงเสียงยุง
เสียงอยู่วิ่ง
ออกไปออกไป
อืม กับแก่กับแก่อะตุกแกะอะตุกแกะ ตุกแกะ
จับไปทำต้มเล้งนายจะกินไหม กินไหมต้มเล้ง
อ่ะอันนี้มา จิ้งจก
เออปุ๊บ นี่
กอก มันใช่ป่ะเสียงอันเนี้ย
เขาเสียงจิ้งจกต้องจิ้งจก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 
<laughs> นาเดียคะนาเดียภารกิจยังไงวันนี้
เออ
ภารกิจนาเดียว่าอ๋อ หนูต้องมานอนฟังเสียงโกนนะเสียงโกนไม่นาวาหู หนูจะปิดหูเลยอะปิดหูเลยเสียงไม่นาวาเสียงดังมากๆเลย เสียงพี่นาวาเสียงดังมาก
โอ้
แม่ ว่าวันนี้แม่มาทำภารกิจนะคะ พี่ว่าภารกิจเฝ้าน้องนะ อ๋อ นาเดียขำเลยนาเดียค่ะ คุณ แม่คะ พี่ นาวาเสียงคนดังมากเลยอ่ะ <laughs> สรุปภารกิจวันนี้ก็คือ
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จจ้า คนเฝ้านอนหลับจ้า สำหรับคลิปนี้อะไรนะวะ
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะเดียบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายค่ะแต่ภารกิจหน้าแม่จะให้ทำอะไร แต่จะมา ลงคลิปให้ดูกันบ่อยๆอย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่นาวาด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า